อะไรเนี่ยไม่โหลด เฮ้ยสวัสดีทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การ Cast game นะครับ Dishonered กับผมนาคอีกครั้งนะฮะ
This is the Hound Pits pub,
แล้วเขาก็พูดแทรกระหว่างที่
closed for business after the district marked Lord dead for plague.
ผมกำลังพูดนะไม่เป็นไรครับผม วันนี้เรามาต่อกันใน part ที่ สอง กับ game Dishonered นั่นเอง
Right under the Lord Regent's nose and he
ใน part ที่ผ่านมาครั้งที่แล้วนะฮะ เราบอกกันไปว่าเราจะเล่นกันในโหมดของ Stealth นั่นเอง และครั้งนี้เราก็ยังคงจะ Stealth Mode กันอยู่เพื่อจะเก็บ คะแนน Ghost นะ
Of course, if anyone finds out what we're up to,
ครับ ซึ่งครั้งนี้นะฮะ เราก็จะมี
the Watch will break in, the swords drawn.
เป้าหมายว่า มันเลือกได้ว่าเราจะฆ่าเป้าหมายของ เราหรือว่าเราจะไม่ฆ่าเป้าหมายของ
And now that you've escaped,
เรา หรือว่าเราจะทำให้เป้าหมาย
the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
ของเรา สลบไป หรือว่าเป้าหมายของเราตายตายโหงตายห่าแล้วก็ได้ไปหมด ซึ่งเราจะเลือกว่าเราจะฆ่าเป้าหมายนะครับ
Take care of me
ซึ่งผมซึ่งครั้งนี้นะฮะ เราได้วางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
The Admiral's a man
และเรา พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วแต่
Anyone can help you find that missing girl, Lady Emily,
ก่อนอื่นเราต้องมา เยี่ยมชมที่หมู่บ้านสนธยาฮาวพิทก่อนนะฮะ
and clear your name.
ซึ่งเป็นเป็นภารกิจที่น่าเบื่อผมไม่อยากทำเลยให้ตายสิพระเจ้า โอเคไม่เป็นไรนะจ๊ะ เราก็จะลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็เดินขึ้นวิ่งแซงเขาเราต้องวิ่งแซงทุกคนนะเราชอบวิ่งแซง โอเค เอาตังค์มา ขนทุกอย่างที่มี นี่อะไร ขน เราต้องขโมยตังค์ของทุกอย่างที่มีก่อนนะฮะ
Attention all citizens. Curfew extends from sundown to sunrise unless you are otherwise authorized. Violators will be subject to interrogation and detained when necessary.
โอเค ห้องนี้ไม่มี อะไรครับผม
Remember, the boldest measures are the safest.
What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? นี่คือเพลงฮะ เปิดประตูไป เปิดประตูไป นี่ห้องนี้มีอะไร ไม่ต้องอ่านครับ เราฉลาดแล้ว เราไม่ต้องอ่านหนังสือฮะ ขโมยของอย่างเดียวเลยครับ คนที่มี ไอ คิว สูงครับ ต้องขโมยของให้เยอะๆนะฮะ แล้วก็นี่กุญแจนะครับ เราก็ต้องเปิดกุญแจนะฮะ ปิดประตูฮะ แล้วก็ออกมา ห้องนี้มีอะไร มีอะไรไหม เอาตังมา ตังมา ไม่มีของเลย เอานี่ อะไรที่เป็นของที่เก็บได้เราต้องเอาให้หมดนะกินขนม ฟังเทป ไม่ต้องฟังเทป
My furnishings have been installed at last with no small amount of complaining by that antiquated
โอเค รีบไปแล้ว รีบไปเร็วไป รีบไป
The others have no idea what it's like to suffer as I have.
อันนี้มีอะไร นี่มีอะไร อันนี้มีอะไร
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock,
แฮปล็อกสวัสดี
a true servant of the Empire, like you.
โอเค
Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
โอเค โอเค โอเค
And I'm Lord Trevor Pendleton.
หวัดดีหวัดดีเพ นเดตันหวัดดีหวัดดี
I represent the nobility in our little group.
หวัดดีหวัดดีหวัดดีหวัด ดีหวัดดี
But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
หวัดดีหวัดดีหวัด ดีเฮ้ยอยากกินเบียร์จังเลยอะ
This is a momentous occasion, Corvo.
เฮ้ยนายฉันขอเบียร์แก้วหนึ่งสิ ขอ เบียร์แก้วหนึ่งนะ
I'm going to come out with it.
ขอร้องละ ฉัน
We've been building a coalition of loyalists
โอเคให้ขอบคุณมากเฮ้ยนายจะเอาเบียร์ไปทำไม
aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
ฉันจะขอเบียร์นาย นายเลิกพูดแทรกฉันต้องการเบียร์ นี่ นายกินเบียร์ของ
At risk of execution, your promise of finding young Lady Emily
ฉันเหรอ The fuck with you?
and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans.
Why are you do this to me?
But we can't do any of it without
ขอเบียร์เถอะเอาเบียร์มาฉันฉันต้องการเบียร์เอาเบียร์แก้วนั้นมาให้ฉันฉัน
you. We need your skill,
ขอร้องนายช่วยหยิบเบียร์แก้วนั้นมา
your ability to fight.
ให้ฉันเถอะได้โปรด
And in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered
ฉัน ดีมากเอา เบียร์มาเอาเบียร์มา เอาเบียร์มาขอเบียร์ขอเบียร์ขอเบียร์เอาเบียร์มา
Sorry,
ดิ
you must be exhausted.
ฉันไม่อยากฟังแกพูดแล้วแกแย่งดื่มเบียร์ของ
We can discuss this further after you've recovered.
ฉันด้วยแต่แกเลิกพูดพูด อะไรไม่รู้ฉันไม่ฟังแกเอาเบียร์มาเอาเบียร์
But before you retire, you
มา
should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
โอเค โอเค
Yes,
thank you ดีดีนี่คือเบียร์ของฉันฉันจะเอาเบียร์เอาเบียร์มา
Piero's as much an artist as a technician.
River
He's going to be
เอาเบียร์มา
travelers forbidden from
crafting the gear you'll need.
เอาเบียร์
landing in the district.
Go talk to him and then get some sleep.
ของฉันมา เบียร์
Risk
นี่มันเบียร์ ของฉันทำไมเบียร์แข็งจังวะ
We can talk more when you wake.
Violators will be taken to the flooded district for treatment and rehabilitation.
เขาห้ามสูบบุหรี่กันในนี้แล้วแกอย่าเป่าควันบุหรี่ใส่ฉันด้วยแกมันเสีย มารยาทที่สุดเลยฉัน
Quickly, have you talked to Piero yet?
เกลียดแก ฉันไม่คุยกับแกแล้ว อย่ามาคุยกับฉันอย่ามาคุย
He made the weapons we left for you on your way out of Coldridge Prison.
กับฉัน แกเข้าใจไหมว่าฉันก็ อยากได้เบียร์
Go see him when you can.
ฉันก็อยากได้เบียร์ เหมือนกัน
Have you lost your mind?
เข้าใจไหมฉันก็อยากได้เบียร์แกจำหน้าฉันไหมฉันก็อยากได้เบียร์ของแกเหมือนกันโอเคปะโอเคปะโอเคปะเข้าใจไหมฉันก็อยากได้เบียร์จำได้ ไหม
Corvo, what are you up to?
ฉันต้องเอาเบียร์ไว้เข้าใจปะเข้าใจไหมว่าต้องมีเบียร์เข้าใจไหมอย่าให้ฉันเห็นหน้าแกอีกนะ
You don't know.
เบียร์
Stop at once!
ไม่หยุดโว้ยเอาเบียร์มาก่อนเอาเบียร์มา มองหน้ามองหน้ามองหน้าเอา
Piero still wants a word.
เอาเบียร์มา
He's, well, he's not a diplomat, but he's a brilliant man.
ให้ตาย ดิให้ตายให้ตายฉันกดเบียร์เอง ก็ได้
Do not attempt to house or care for a friend or
เออ ไม่ผมเอาแก้วโยนทิ้งหมดแล้วผมก็เลยกดเบียร์ไม่ได้เลยให้ตายสิจำไว้เลยนาย
blood, face, or chest. The only way to help them
แกฟังฉัน ให้ดีฉันอยู่สูงกว่าแกแล้วแกก็เป็นแค่
bring them to the safe water. They will be taken to the flooded
Samuel is a blessing.
ฉันไม่
district.
Without him, we couldn't navigate.
โอ้ยฉัน รำคาญแล้วไม่พูดกับแกละไปเถอะผมไม่หาเป้าหมายดีกว่าสวัสดีเปียโร
I'll be crafting your weapons and gear.
Shut up ไม่ฟังหรอก
Can you get a new tank from upstairs, please?
ผมต้องหยิบถังมานะ
Is in place. Oil and stable.
มีอะไรบ้างเก็บทุกอย่างที่ที่ใช้ได้
When it explodes, there's a terrible mess.
ไป
That one is a new.
โอเคหนังสือหนังหาเอามานี่โอเคไม่มีของให้ใช้เลยให้ตายสิเอานี่ฉันมีของมาให้นาย
Perfect. Now plug it in.
โอเค
Perfect. Thank you, Carl.
ไม่ต้องพูดมาก
Tell me what I can make for you.
ฉันต้องการเอ่อมีอะไรให้ฉันได้บ้างฉันต้องการลูกดอกอาบยาพิษนี่ไม่ใช่ลูกดอกยาพิษโอเคครับผมได้ของมาอัปเกรดอัปเกรดอะไรได้บ้างไหนดูซิ ขอดูอัปเกรดหน่อย <coughs> นี่ครับหน้ากากครับเราต้องอัปเกรดหน้ากากก่อนเพราะว่าหน้ากากจะทำให้เราแข็งแรง
You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can.
โอเคครับผมจะไปนอนขอบใจมากเพื่อน
Sleep well.
Sleep well you too bro. I will give you this bro fist. แค่ผมเราต้องไปนอนนะคำนี้ Somewhere else somewhere else where all is well and blah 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 enable to industrial age across the empire blah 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 ผมตื่นขึ้นมา ที่นี่มันที่ไหนกัน ไม่น่าเชื่อว่าผมยังจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ ดูที่นี่สิ ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ ที่นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันหนังเรื่องสกายไลน์กันเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่ เฮ้ยดูสิ ก้อนหินก็บินได้ ดูก้อนหินนั่นสิ ก้อนหินก้อนนี้ก็บินได้ด้วย ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
Hello, Corvo.
นายเป็นใครเนี่ย
Your life has taken a turn, has it not? The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city,
โอเค You play blah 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 นาย
and you will play a pivotal role in the days to come.
พูดอะไร
For this I have chosen you
นายพูดภาษา ไทยดิฉันขี้เกียจอ่านซับแล้ว
and drawn you into the void.
ฮะ
I am the outsider,
อ๋อ นายคือคนข้างนอกเหรอ outsider นายคุณคือน
and this is my world. There are forces in the world and beyond the
นี่นายบังอาจทำรอยสักใส่ฉันตอนที่ฉันไม่ต้องการงั้นเหรอ
great forces that govern all magic.
นี่นายทำ อะไรกับฉันโอ้นี่สวยเหมือนกันนะเนี่ย
And now, these forces will serve your will. Use this newfound power,
นายต้องเป็นเอเลี่ยนเรนยากกับ อี ที ได้เลยดู ตาของแกสิแกเป็นคนตาดำดำฮะ
my gift to you. Come find me.
ไม่เอา ฉันไม่อยากไปหานาย นายเป็นเกย์เหรอฮะ คำไฟมีฉันไม่ต้องการหานายหรอก <laughs> นายเป็นเกย์ใช่ไหม ฉันไม่ <laughs> ต้องการหรอกนะ <laughs> โอเคจ้า เฮ้ย เฮ้ยสวัสดีองค์หญิง โอ้องค์ Empress อื้ออื้อกระโดดทับองค์ Empress You cannot save her, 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 you cannot save her. โอเค เข้าใจแล้ว ฉันช่วยเธอไม่ได้ ขอบใจนะเฮ้ยเฮ้ยลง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 อือปุ๊บปุ๊บอ้าลงลงลงเกือบตกเกือบตกโอเคนั่นใครน่ะ เฮ้ยแกเป็นสาวแฝดเหรอ นี่อะไรอ่ะ Emily Letter I'm really sad they say that you are dead like mother อ๋อแต่ว่าไม่เป็นไรนะ ฉันกำลังจะเอาโน้ตนี้ใส่ไว้ในขวด แล้วก็ขว้างลงไปในแม่น้ำ เพราะว่าฉันเชื่อว่านะพวกเขา ที่อาศัยอยู่ในสถานที่แปลกๆนี้ ไม่ต้องการไม่ชอบมัน ฮะ so please come for me if you can ได้เลยเพื่อน ได้เลยอีหนู ถึงแกจะเคยเล่นซ่อนแอบชนะฉัน แต่ฉันก็จะชนะเธอ แม้ว่าเธอจะถูกจับตัวไป แล้วเนี่ย แกน่ะ เป็นโลลิคอนใช่ไหมฮะ ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายนะ เบลอเบลอเบลอฮะ อะไรเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย เฮ้ยไอหัวรถ ไอหัวรถ แกจำฉันได้ไหมไอหัวรถ แกทำอะไรเนี่ย แกทำอะไร แกจะฟรีซทำไมฮะ นี่อะไรเนี่ยนะวางอะไรลงไปฮะต้องการอะไรเนี่ยให้ตายสิ โอเค โอ้อะไรเนี่ยอู้หู เพื่อน ฉันไม่ได้จะบอกนายอ่ะ รู้ไหมว่าไอ้คนตัวสูงข้างหลังนายอ่ะยิงลูกไฟใส่หัวนายแล้วนายยังไม่ตายอ่ะดูสิฉันช่วยชีวิตนายไว้เนี่ยดูดิโอ้ นายโอเคนะไม่ต้องคิดมากนะเพื่อนนายไม่ตายหรอกนายไม่ตายหรอกนะ เวลาที่นี่หยุดทุกนายจะปลอดภัยเฮ้สวัสดีตัวสูง สบายดีกันป่ะเนี่ย โอเคครับขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโดดไม่ขึ้นอ่ะ โอเคจ้า ดูความเท่นะครับผม เราต้อง เอ้ย เอ้ยฟูบวาร์ปลงมาอย่างเท่ครับโอเคครับโอเคครับเฮ้ยโคตรเจ๋งเลย โอเคครับผม
In the days that follow, your trials will be great.
นายต้องเป็นเกย์แน่ๆเลยอ่ะนายชวนฉันไปอยู่ด้วยเนี่ยฮะ
Seek the ancient runes bearing my mark
ฉันไม่ต้องไปหาไอ้ ancient rune อะไรนั้นหรอกมันไม่
in the places of your birth,
สำคัญเท่าไหร่หรอกนะโอเคป่ะ
and at shrines
โอเคนะ
raised in my name.
Raise me my name. I don't want to raise your my name.
These runes will grant you powers beyond those of other men.
I don't want to say your name. ฉันไม่ต้องการ
To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing,
เออนายให้หัวใจฉันเห รอนี่นายนายมอบความรักให้ฉันเหรอ
molded by my hand.
นายเป็นเกย์ไอ้ เกย์เอ้ย
With this heart, you will hear many secrets,
นายมอบหัวใจ ให้ฉันทำไม ฉันไม่ ต้องการ
and it will guide you toward my runes,
โอ้ยพระเจ้า คลื่นไส้
no matter how they may be hidden.
ให้ตายสิ หุบปากแล้วไม่คุยกับ นายแล้วบายเพื่อน
Listen to the heart.
หัวใจนี่มันหัวใจอะไรกัน ดูนั่นสิ หัวใจนี้ใช้อ่านใจได้ด้วยเหรอฮะ โอเค มาเพื่อน อุ้ย ดึง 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 ฮูปู ปูโอเคครับ ไปต่อฮะ พวกเราเชี่ยวชาญนะ เปิดประตูอุ้ย ดึง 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 โอ้โหโอ้โห easy bro easy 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 bro อุ้ย เยี่ยมมาก อ๋อไข่ มันคือไข่ แล้วต้องไปเก็บไข่นะ <laughs> โอเค เราจะอัพ Dark Vision นะฮะ ท่านี้ครับผมคือท่า กังนำสไตล์นะฮะ
How you use what I have given you falls upon you,
คุณไม่เชื่อผมใช่ ไหม ผมจะให้คุณดูว่านี่คือท่ากังนำ สไตล์จริงๆครับ
as it has to the others before you.
เคยดู เฮ้ย หุบปากพอแล้วไม่พงพูดมากรำคาญ โอเค โอเคโอเคโอเค เราผ่านมาถึงไหนแล้วไม่รู้ โอเคหรือว่าจะพักไปก่อนดีมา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 ใจเย็นๆเราต้องจบด่านนี้ก่อนแล้วค่อยพักนะฮะทุกคนอยากจะพักหรือยังผมรู้คนยังไม่อยากจะพักใช่ไหมผมคนอยากจะเล่นเกมนี้กันต่อใช่ไหมครับแล้วก็จะไปเล่นกันต่อแล้วกันนะครับผมขอให้ทุกคนจะติดตามกันต่อไปนะฮะเพราะว่าผมยังไม่หยุด cast game นี้นะครับผมเพราะยังไม่ถึงเวลาที่ต้องหยุดอัดนะฮะโอเคโอเค I remember brother assistant inspect you แล้วฉันก็ตื่นนอนขึ้นมาพร้อมกับอู้ แล้วต้องบีบมือทำไมเนี่ยโอเคครับผม ตอนนี้ผมได้ดูท่ากังนำสไตล์นะครับผม นี่คือท่ากังนำสไตล์ฟังให้ดีนะฟังให้ดี เห็นไหมกังนำสไตล์ <laughs> เห็นไหม กังนำสไตล์อ่ะฟังอีกทีฟังอีกช้าๆฟังช้าๆแล้วครับผมตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะโอเคปะ กังนำสไตล์ <laughs> เห็นไหมครับไม่มีอะไรยากไม่มีอะไรยากจริงเห็นปะเห็นปะไม่ต้องซีเรียสนะท่ากังนำสไตล์ทำให้เราสามารถมองเห็นพื้นที่ที่เราต้องการได้นะไหนดูสิมีรูอยู่ในตรงนั้นระยะห่างไกล โอเค ผมจะเกาะโซ่นี้ไป อุ้ยบุ้งดึงดึงดึงวิ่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 ง วิ่งไปเลยลูกวิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยขึ้นมา อุ้ย ในน้ำไม่ค่อยอันดีฮะมันมีปลา ปลาเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ผมยังไม่ชอบมันเท่าไหร่ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ไม่ทันต้มน้ำอย่านะปลาไม่เอานะปลา อือบุ้ง เอารูนมา ได้รูนมาแล้วนะครับก็กลับไปครับ โอเคโอเคเราไม่อยากลงน้ำไม่อยากลงน้ำไม่อยากลงน้ำเฮ้ยไม่ลงน้ำอีกแล้ว ปลาที่นี่ดุมากนะฮะอันตรายจริง เอ้ย เป็นไงปลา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 อย่าเข้าใกล้ปลาอย่าเข้าใกล้ปลาปลาอันตรายอุ้ยนี่อะไรอ่ะนั่นตัวอะไรอ่ะอู้อู้ตัวอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยเทวดาฟ้าดินตัวอะไรตายตายตายเจ้าแมงปอแกตายแมงปอตายตายฉันจะฆ่าแกแกไม่แกไม่ตายโอ้ยตายอือตายมันไม่ยอมตายอ่ะเพื่อนๆช่างมันเถอะเนาะอือเอ้ยไม่ครับโอเควิ่งขึ้นบันไดก็ได้โอเคอุปกรณ์เราครบนะฮะตอนนี้ขั้นต่อมาก็คือเราต้องเอ่อมองหาทรัพย์สินเงินทองของบ้านนี้ให้หมดนะฮะแล้วเราก็จะได้ใช้มันอย่างสุรุ่ยสุร่ายเฮ้ยนี่นี่มีอะไรอุ้ยตกใจหมดขอบใจมากเพื่อนนี่มีอะไรในของในมีตู้ของนี่มีอะไรป่ะขอหน่อยขอหน่อยขอบใจมากขอกระเป๋าตังค์ไปนะ
Did, did you do that?
Lord Pendleton Memoirs, Chapter twenty-seven. In my thirteenth year, the despised stepmother at last departed, and Pendleton Hall was again quiet,
Good day, Master Corvo.
สวัสดีเพื่อน
although Father had my
สวัสดีอีหนูเธอเป็นใครไม่รู้ช่างเถอะเธอโอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ขอโทษครับขอโทษครับผมขึ้นผิดทางขอโทษผิดทาง
son friend. Waverly Boyle first entered my life.
ขอโทษ จริงๆนะจ๊ะ
She who became the source of many tender recollections.
ไม่ได้ตั้งใจ หลบไปเกะกะจริงสวัสดีครับหรอกนายมีเบียร์ฉันไหมโอ้ยขวดไม่มีขวดโอ้ในขวดนี่แก้วโอเคผมจะกดเบียร์นะฮะโอ้ยอย่าตรงนี่
Attention Dunwall citizens.
จะกดเบียร์เดี๋ยวนี้เฮ้ยตาย
Do not attempt to house or care for a
ฉันจะกดเบียร์
family member who shows signs of flood.
เออจะกดเบียร์
The only way to protect them is to bring
โอเค เอาแตกเลยชิบหาย
water. They will be taken to a flooded district for treatment.
เต้
Well, let's get down to it.
โอเคครับผม
First off, I know that assassination is dark business, but sometimes good men have to do bad things to make the world right. Our purpose is clear. We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne. To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece. Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand.
ทำไมนายเป็นคน เดียวถึงได้ที่ ได้กินเครื่องดื่มดีๆอ่ะ ทำไมฉันถึงไม่ได้กินเครื่องดื่มอะไรเลยฮะ
It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of...
หุบปากไม่ฟังแล้ว สั่งมาเลย
Another thing. Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's one of us.
โอ้อะไรเนี่ยเธอเป็นใคร
Corvo. Hello. I'm Callista.
สวัสดีคาริส ตา
I work here for Admiral Havelock.
โอเค
I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer.
ฉันจะไม่ฆ่า ใคร
That wretched man.
ไม่ใช่ไม่ฆ่า
There's really no reason for you to listen to me.
ใคร
But my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch.
But he's a good man and my only family.
เหรอ เ ธอเป็นลุง
The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison,
ของเธอใช่ไหม จะให้ฉัน ช่วยเหรอฮะ เธอจะให้อะไรฉันล่ะ
and I think I know why.
ฉันช่วยเธอก็ได้นะ แต่ฉันต้องให้เธอต้องให้
My uncle's not corruptible like the rest of them.
ลูกอมฉัน สักสามก้อน น่าจะเพียง พอ
Campbell is going to poison my uncle.
ถ้าเธอมีลูกอม ตราจุบจุบให้ฉัน
Do you think you could protect him?
สามก้อนแล้วก็ ฉันจะพอ
You used to do that, right?
ช่วยลุงของเธอได้นะ
Before you had your current profession.
แต่ฉันเป็นคนดี ไงฉันก็จะช่วยเธอ เพราะงั้นเธอหุบปากให้ฉันขึ้นเรือได้แล้ว
Before you became
โอเคผมจะไปขึ้นเรือกันนะจ๊ะ ขึ้นเรือ
Just wondering, sir, if you thought about perhaps seeing Piero before venturing into the Overseer's Nest. I'd recommend going with the best gear you can get together.
ก็ก็ไป ดิ
Ready to go?
โอเคพอแล้วพอแล้วไป
Just give the signal.
เออ signal ใส่สัญญาณใช่ไหมพุ่งเกยบลัมบัมบัมบ้านี่คือ signal ไป โอ้หน้ากากสวยจัง ใส่ โอเค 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 ผมว่าเราควรจะพักไว้ก่อนดีกว่า แล้วมาต่อกันใน part ที่สามนะฮะ เฮ้โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่มารับชมและฟังรายการ Cast Game Dishonered นะจ๊ะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part ที่สามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า อุมกา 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 อุมกา